เราในวันนี้เองครับ ไม่ใช่การเปิดตัวยนตรกรรมไฟฟ้ารุ่นใหม่แต่ว่าเป็นการเปิดตัวในโมเดลย่อยรุ่นใหม่นั่นเองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าในโมเดลนี้เนี่ยเราให้ชื่อว่ารุ่น Standard นั่นเอง
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่บรรยากาศสดๆกันนะฮะ
ซึ่งรุ่น Standard เป็นการต่อยอด ความสำเร็จจากรุ่น่
ที
นะครับแล้วก็เจ็ดที่นั่งในช่วงปีที่ผ่านมา
เซ็นทรัลอะไรนะพาร์คอะไรนะ
เซ็นทรัลดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค
ที่ต้องบอกว่าขายดีมากยอดจองถล่มทลายมากกว่าสามพันคันกันแล้วนะครับเรียกได้ว่าว้าวมาก
<laughs> ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค นะครับ โอเคใครเข้ามาชมนะครับไม่ว่าจะในทางนะฮะ
และในรุ่นนี้เองครับพอเปิดตัวมาผมเชื่อเช่นเดียวกันครับว่า
TikTok ของเรานะฮะก็กดหัวใจกันมาหน่อยเสียงชัดไหมก็กดเลขหนึ่งกันเข้ามานะครับ
ทุกท่านจะต้องร้องว้าวไม่ใช่กับสเปคอย่างเดียวแต่ว่ากับเรื่องของ ราคากันด้วยซึ่งวันนี้จะเป็นการเปิดเผย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาอยู่ในงานนะครับ
ที่นี่เป็นที่แรกด้วยนะครับโดยรุ่น Standard เองครับผมว่าน่าจะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความหรูหราแล้วก็ความปลอดภัยรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีกันด้วยนะครับต้องบอกว่าเรายังคงจัดเต็มกันเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าจะเพิ่มเติมขึ้นมาคือเรื่องของระยะการ
เปิดตัว รุ่นใหม่นะครับของ Zeekr ศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ Standrd นะครับที่จะมากับ ตัวรถที่นะครับเหลือ เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อมอเตอร์เดี่ยวแล้วนะครับ ราคาก็จะถูกปรับลงมาย่อมเยามากขึ้นครับ
เดินทางหรือว่าระยะการขับนั่นเองซึ่งวันนี้จะเพิ่มมาเป็นอย่างไรกันบ้างต้องติดตามกันเลยนะครับเอาละครับ
ใครที่ นะครับเข้ามาชมแล้วกำลังเล็งๆรถเอ็มพีวีเจ็ดที่นั่งหรูนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นราคากัน
แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงนะครับความ exclusivity
นะครับ ใครเข้ามาชมก็ทักทายกันมานะครับ
ที่ทุกท่านได้เจอกันไป ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งรุ่นเลยที่พอ
สวัสดีทุกท่านนะครับเรามาเจอกันตอนช่วงเช้ากันหน่อยนะฮะวันนี้นะสวัสดีบูชครับ
อย่างแรกที่รู้สึกเลยคือความ exclusive
อ่า ทักทายนะฮะ
ความหรูหรา
เดี๋ยวตอนช่วงเย็นเราค่อยไปไลฟ์ในตัว
ความสไตล์ แต่ว่าความ exclusivity ของแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับคู่แข่งของแต่ละท่าน
เจ ห้าอีวีนะ แต่วันนี้เราอยู่กับบรรยากาศนะครับลุ้นราคากันนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยจัด
ก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับท่านที่
อ่า public มากนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในฮอลล์โรงแรมนะครับแต่ว่าเราจะใช้พื้นที่
วันนี้นะครับเริ่มจะไปค้นหาตอนที่ไปซื้อรถ พร้อมกันเนี่ยเราจะมาค้นหา
อ่าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับที่
ผ่านทางผู้บริหารของเราที่จะขึ้นมากล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็จะขึ้นมาเล่าถึงสเปคต่างๆที่สำคัญ
อยู่ตรงหน้า ท็อป ห้างท็อปนะครับด้านล่างชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ
เรื่องของราคากันด้วยตื่นเต้นมากกันแล้วนะครับ
ก็ตัวรถก็จะจอดโชว์อยู่ด้านหน้า
So without further ado, ladies and gentlemen, please join me in welcoming Managing Director of Southeast Asia Region Mister Alex Tao ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ
เดี๋ยว เราจะมาดูนะครับรายละเอียด ตัวรถกันนะครับ ว่าเจ้าตัว Zeekr ศูนย์ ศูนย์เก้าคันนี้เนี่ย ราอ่าตัวสเปคเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัดตัดเรื่องมอตงมอเตอร์ไปอ่าเดี๋ยวเรามาดูอ่าบรรยากาศกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เพื่อนๆที่ชมทาง
สวัสดีครับ
TikTok อยู่ตอนนี้นะครับเราอยู่บรรยากาศการ
ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งานเปิดตัวรถยนต์รถไฟฟ้า
เปิดราคา Zeekr
Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้ารุ่น Standard เจ็ดที่นั่ง
อ่ะฟังกันดีกว่า
รุ่นล่าสุดของ Zeekr นะครับ จากวิดีโอที่ท่านได้รับชมนะครับ เป็นวิดีโอของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องที่กับ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า อย่างไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ก่อนเนี่ยก่อนอื่นนะครับ จะขอกล่าว
เสียงน่าจะได้ยินเขาไม่ค่อยชัดนะโอเค
นะครับที่เป็นภาพรวมของแบรนด์ Zeekr นะครับ
เดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตพากย์ทับเสียงไปในตัวนะ
Zeekr เป็นแบรนด์รถยนต์ที่ได้รับการพัฒนาที่มีความโดดเด่นในหลายๆด้านทั้งในเรื่องของการออกแบบ
ได้ไหมเสียงได้ไหมครับ
ความพิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุ ที่มีคุณภาพ ความสะดวกสบายเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ไม่ต้องแปลนะเขาพูดไทยชัดเลยบูธเอ้ย
สมรรถนะที่เหนือชั้น และระบบความปลอดภัยที่มีมาตรฐานสากล ซึ่งรถยนต์ Zeekr นั้นได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าชาวไทย และทำให้วันนี้ Zeekr ได้ส่งมอบรถยนต์ของเรา Zeekr นะครับ ไปมากกว่า
โอเค ได้ยินจางๆใช่ไหมโอเค
ในประเทศไทย
ไม่เป็นไร ตอนนี้พูดถึงตอนนี้เขาส่งมอบไปแล้วนะครับ
อย่างเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ
สามพันคันเหรอ
Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นั้นได้รับการออกแบบ
ในบ้านเรา โอ้โห
ให้เป็นรถ Luxury เอ็มพี
อ่ะ
วีที่มาให้พร้อมกับสำหรับ
นะครับ ก็ตัวรถนี่เขาก็พูดถึงว่ามีแบ่งเป็นเจ็ดที่นั่งกับหกที่นั่งนะครับ
รูปแบบการใช้งาน โดย Zeekr ได้มีการแนะนำรถยนต์ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า รุ่นแรกซึ่งเป็น หก ที่นั่ง
อ่าคือทางด้านซ้ายมือที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็น
ในเดือนกันยายนที่แล้ว ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นรถที่มีความหรูหรา
ตัวแรกที่มาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ก็เป็น
นั่งสบาย
หก ที่นั่งนะครับ เป็น Business and Family
เหมาะสำหรับครอบครัว
นะครับแล้วก็ทางด้านขวาที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับเจ็ด
และนักธุรกิจ และแนะนำรุ่น เจ็ดที่นั่งในเดือนกุมภาพันธ์
ที่นั่งนะครับ Family นะ Oriented นั่นเอง แล้วก็
ที่จะเหมาะสำหรับการเดินทางครอบครัวที่สมาชิกหลายท่าน
เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวใหม่ที่มากับ
เลยมาพร้อมกับเพื่อนๆหลายคน
อ่า มอเตอร์เดี่ยว นะครับ แต่ทั้งคู่ที่ทุกคนเห็นอยู่ทั้ง
ที่ช่วยให้ทุกการเดินทาง
หก ทั้งเจ็ด เนี่ยเป็นแบบมอเตอร์คู่อ่ามอเตอร์คู่นะครับ
สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
All Wheel Drive
โดยที่ผ่านมา Zeekr ได้มีการพูดคุยกับลูกค้า เพื่อจะสอบถามความพึงพอใจและความคิดเห็นต่างๆของลูกค้านี่เอง เพื่อจะนำมาสำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เข้าถึงความต้องการของลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้น วันนี้เราเลยจะขอแนะนำรถยนต์ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า รุ่น Standard เจ็ดที่นั่ง
นี่
รถ The Premium Mobility รถ เอ็ม พี วี ที่จะมาสร้างบรรทัดฐานใหม่สำหรับ
นี่ครับ นี่คือรุ่น Standard นะครับ เจ็ดที่นั่ง Premium Mobility นะครับ
ตลาดรถ เอ็ม พีวี ในตลาด
ก็เป็นรถครอบครัวและ
New Standard New Luxury
เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ความแรงถึง
New Purpose
All Wheel Drive นะครับ
แล้ว Experience
ใช้ เพียงแค่มอเตอร์
All in สำหรับ Zeekr เราให้ความสำคัญกับ
หน้า มอเตอร์เดียวก็ได้นะครับ
ทุกการเดินทาง เพราะทุกคนคือคนสำคัญสำหรับเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสาร เพื่อให้ทุกการช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความหมาย และเพื่อให้
ตัวช่วงล่างนะครับยังคงช่วงล่างเดิมอยู่นะครับ
เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะขอนำเสนอโมเมนต์พิเศษของแต่ละคน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
หรือ exclusivity
บรรยากาศตรงเวทีกันนะครับ
ผ่านเรื่องราวความพิเศษของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ที่ไม่ได้เพียงแค่เป็นนัดเดียว แต่หากเป็นการทุ่มเททางแรงกายและแรงใจ เพื่อให้มีวันนี้ทำให้ทุกช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าและน่าจดจำครับ เดี๋ยวเราเชิญรับชมเลยครับ
อ่า เขาจับมือกับนักวอลเลย์บอลทีมชาติด้วยนะฮะ
นักกีฬาทีมชาติต้องเป็นยังไงอะ
หนูคิดว่าการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลองค์ประกอบทีมคือหัวใจสำคัญค่ะ
รู้สึกว่าทุกครั้งที่เจอทีมใหญ่ๆมันจะมีความท้าทายเกิดขึ้นอยู่เสมอเออมันก็จะมีคนที่เขาไม่ได้พอใจกับผลงานอะแต่คนที่ยังให้กำลังใจเราอะก็ยังมีมาก
มีท้อนะแต่ว่าต้องเดินหน้าต่อ
ๆแบบเอาสิวะเราก็อยากชนะ
ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าเราจะได้มาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติมันเหมือนเป็นความฝันของพ่อกับแม่ด้วย แล้วก็เราอยากจะสานต่อตรงนั้นให้มันดีที่สุดค่ะ
เราต้องไปเล่นในระดับสูงค่ะที่สำคัญคือเราต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็มีวินัยแล้วก็มีความอดทนค่ะ
ยากพอสมควรนะคะกว่าที่จะมาถึงขั้นนี้ได้แล้วก็ผ่านอะไรที่เรารู้สึกท้อทำไมเราต้องซ้อมหนักขนาดนี้ทำไมเราต้องอดทนขนาดนี้ แต่ก็สิ่งที่เราทำมาคือวันนี้มันก็แสดงผลแล้ว
คำว่ากัปตันทีมอะค่ะ มันไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องอยู่ในสนามตลอดเวลา หรือเราต้องสตาร์ทการเป็นหกคนแรกค่ะเป็นกัปตันทีมแล้วฉันไม่ได้ลงเนี่ยมันมันมันจะไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นในความรู้สึกของเรา
อาการบาดเจ็บเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงสำหรับนักกีฬามาก ต่อให้เราทำร่างกายมาดีแค่ไหน ถ้าเราบาดเจ็บก่อนการแข่งขันเนี่ยมันจะรู้สึกแย่มากๆ
โทษตัวเองนะคะที่เราไม่สามารถช่วยทีมนะตอนที่แข่งขันได้ อะไรอะฉันเหนื่อยมากนะฉันซ้อมมาเพื่อที่จะแข่งเจ็บครั้งนี้เราจะกลับมาเล่นได้อีกหรือเปล่าความคิดในหัวตอนนั้นมันแบบเบลอไปหมดอะค่ะ
ส่วนตัวหนูแล้วจะมีคอมเมนต์ลบๆหนูก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะ หนูจะอ่านที่คอมเมนต์แบบเชิงบวกที่ให้กำลังใจเราซะมากกว่าค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์จากโค้ชค่ะที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องปรับปรุง
อยู่กับเจ็ดเซียนก็ไม่ดังอยู่กับน้องก็ไม่ดังเนี่ยไม่ได้ไม่เคยมองอย่างนั้นเลยคิดว่าการอยู่ตรงเนี้ยเราต้องอยู่ด้วยฝีมือไม่ได้อยู่ด้วยความดังอะโอเคเราอาจจะไม่ใช่คนเก่งที่สุดในประเทศหรือว่าในแคมป์ทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราคิดว่าเราก็อยู่ในระบบของเราได้เราสามารถช่วยเหลือได้อย่างเงี้ยถ้าใครไปได้ไกลกว่าก็ยินดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อายุเท่านี้แล้วเราก็ไม่ได้แบบไปคิดแบบนั้น
เมื่อไหร่ที่เราได้เจอทีมใหญ่ๆทุกทีมอย่างหนึ่งปีอะเราก็จะเจอเขาแค่ไม่กี่ครั้ง แล้วพอมาวนเจอกันอีกหนึ่งปีอะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ไม่ว่าจะเขาหรือเรา เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เจออะค่ะมันจะมีความท้าทายเกิดขึ้นอยู่เสมอ เราเองก็จะรู้สึกแบบเอาสิวะ เราก็อยากชนะ เราอยากทำออกมาให้มันดีมากๆ
สมมุติว่าเราหยุดซ้อมหนึ่งวัน ก็อยากจะพาไปเขาใหญ่ น่าจะเป็น feel แบบเพื่อนๆไปด้วยกันรถนั่งสบาย เดินทางสบายอย่างเงี้ยสะดวกสบายก็น่าจะขับกันชิลๆไปที่เขาใหญ่ค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นคนขายาว การที่มีรถที่มันมี space ให้เราได้เหยียดขาเนี่ย มันถือว่าเป็นอะไรที่ผ่อนคลายที่สุด แล้วมันจะส่งผลต่อ performance ของเราด้วยค่ะ
จริงๆบีมก็ชอบนอนมากๆค่ะ แล้วก็ชอบออกไปนวดค่ะ แต่ถ้าบนรถมีเบาะนวด อันนี้ก็จะฟินมากๆค่ะ
อันนี้นะสำหรับตัวหนูเองนะไม่เคยแบบเจอรถที่แบบมีตู้เย็นที่แบบพร้อมทุกอย่างขนาดนี้ ก็น่าจะเป็น feeling ที่แบบโหมันมันดีมากๆเลยที่มีครบทุกอย่างที่นั่งสบายสามารถไปกันได้หลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็น feel ที่แบบดีมากเลยค่ะ
ถ้าให้ไล่ขอบคุณทุกคนอ่ะ มันคงไม่หมดจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนผลักหลังให้หนูเดินไปข้างหน้าต่อก็ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ
อยากขอบคุณตัวเองค่ะที่อดทนแล้วก็สู้มาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่เป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนพี่ เป็นเหมือนน้องที่ดูแลกัน
เหมือนครอบครัวค่ะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมานานมากๆ เพราะฉะนั้นแบบมันผูกพันนะคะ ถ้าวันหนึ่งที่แบบขาดกันไปจริงๆอ่ะมันก็แอบแย่อยู่
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรา มีความหมายมากจริงๆ แล้วก็ในปีต่อๆไปก็จะมีแมตช์ใหญ่ๆก็ติดตามเชียร์ด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกคนนะครับ
อ่า มาครับ ก็ไปจับมือกับนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเรานะครับอ่ะ
สำหรับ Zeekr ศูนย์เก้า Standard รุ่นใหม่นะครับมีจุดเด่นต่างๆ
เรามาที่ตัวรถกันต่อครับ
มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Luxury Intelligence Performance และ Safety
ภายนอกยังเหมือนเดิมนะครับ ภายในนะ
เริ่มต้นที่ ดีไซน์ภายนอกได้รับการออกแบบให้มีความโดดเด่นตามเอกลักษณ์ของ Zeekr ตั้งแต่ตั้งหน้าจนถึงตั้งท้าย ภายในมาพร้อมกับออกแบบในภาพทั้งหมดปรับแบบ Slope Shape ที่สามารถปรับที่นั่งแบบแอนนอนอัตโนมัติเพื่อให้ผ่อนคลายตลอดการเดินทาง
นี่ครับ ก็ เราจะเห็นนะครับว่า
เสริมด้วย Dual Glass Roof ขนาดใหญ่พร้อมม่านกันแดดไฟฟ้า
ภายในนะครับมีความกว้างถึง เจ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็มีเบาะหนังเป็นนัปป้านะครับ
เพื่อช่วยปกป้องคุณจากแสงแดด
ตู้เย็นขนาดแปดจุดหกลิตร
อย่างกัน อย่างกับฟันและโครงสำหรับการของเราอย่าง
นะครับ แล้วก็ เรื่องของ
ถัดมาก็คืออีกหนึ่งความอัจฉริยะที่มีอยู่ใน Zeekr ศูนย์เก้า Intelligence Journey Shine
Panoramic Glass Roof ก็เป็น Dual Glass Roof นะฮะ นี่ อันนี้ก็จะพูด ถึงตัว
ซึ่งภายในตัวรถมีพร้อมกับ
Intelligent นะครับในตัวรถนะครับ หน้าจอ โอ แอล อี ดีสิบเจ็ดนิ้วนะครับ
จอแสดงผลห้าส่วน ทางหน้าจอกลางขนาดแบบ โอ แอล อี ดี หน้าจอคลัสเตอร์ตรงหน้าจอหลังขนาดใหญ่ถึง
นี่นะครับก็มีทั้ง
สิบเจ็ดนิ้ว และหน้าจอเอ
ด้าน
อาร์ เอชดีที่ใหญ่ถึงสามสิบห้าจุดเก้าห้า
ด้านสิบห้าแล้วก็ด้านหลังสำหรับคนนั่งนะก็สิบเจ็ด
นิ้ว พิเศษมากยิ่งขึ้น Smart Door Panel Screen ที่สามารถปรับตั้งค่าได้
นิ้วนะครับ แล้วก็ลำโพง Yamaha สามสิบตำแหน่ง
และมาพร้อมกับการควบคุมพื้นที่จาก Qualcomm Snapdragon
โคตรเยอะ Heads Up Display นะครับสามสิบห้าจุดเก้าห้านะครับ
จำนวนสองชุด เพิ่มศักยภาพในการเดินทางด้วยลำโพงจาก Yamaha สามสิบ
นิ้วเลยนะใหญ่มาก แล้วก็ใช้ Snapdragon นะครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Zeekr ศูนย์เก้า ก็คือ Performance Journey Shine โดยมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลังสูงสุดถึงสามร้อยสามสิบห้าแรงม้า
มาอันนี้คือสิ่งที่ได้รับการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับ
มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสิบหกกิโลวัตต์ชั่วโมง
แรงม้าเป็นสามร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ
ที่มาระยะทางการเดินทางสูงสุดถึงเจ็ดร้อยสิบสอง
ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้นนะครับแบตเตอรี่ขนาด สิบ
กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน
อ่าแบตเตอรี่ขนาดหนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ฮาวนะครับ
และช่วงล่างแบบ High Performance
ระยะทางวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยสิบสอง
Air Suspension Package
กิโลเมตรนะครับ โอ้โห
หรือเราเรียกหรือเราเรียกว่าช่วงล่างแบบถุงลมที่ช่วย
โหดมากนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็มาเป็นแบบถุงลมนะครับ
ลดแรงกระแทกที่จะเข้าสู่ผู้โดยสาร เพื่อให้ทุกการเดินทางนุ่มนวลนุ่มนวลผ่อนคลาย และอย่างสุดท้ายก็คือ Safety Journey Shine เพราะความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญ
มาอันนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่ให้มาในตัวรถนะครับก็
ที่ทาง Zeekr ให้ความสำคัญเป็นลำดับแรก
คือ Zeekr
ดังนั้น Zeekr ศูนย์เก้า
นะครับ
จะมาพร้อมกับระบบ Zeekr เอ ดี
นะครับเอดี
หรือว่าระบบช่วยกำกับเกียร์อัจฉริยะ และ โค้งโดย เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา โดยโครงสร้างแบบแข็งแกร่งโดยเฉพาะตัวรถตั้งท้ายจะเป็นอลูมิเนียมที่มีการออกแบบให้เป็นชิ้นเดียวเพื่อเพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
นี่ครับ ถ้าเกิดทุกคนดูด้านขวาครับนี่คือ ชิ้นส่วนอลูมิเนียมที่ประกอบไปในกับตัวรถนะครับที่จะทำให้ตัวรถมีความแข็งแกร่ง
สำหรับสีภายนอกนั้นจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันก็คือสีขาว Crystal White
แล้วก็ในรุ่น ศูนย์ ศูนย์ เก้านี่นะครับ ก็
สีเขียว
จะมีทั้งหมด สาม สี นะครับ มีสีขาวสีเขียวและสีดำ
Mineral Green และสีดำ Canyon Black
นะครับ แต่ภายในดำล้วนหมดเลยนะครับ
และตู้สีภายนอกจะมีพร้อมกับสีภายใน
ภายในก็จะชื่อว่า Stone Black นะครับก็ไม่ต้อง
สีดำ Snow Black
เลือกเยอะฮะ เลือกสีภายนอกอย่างเดียว ชอบสีไหนเลือกสีนั้นนะครับ
ซึ่งทุกท่านจะสามารถสัมผัสรถยนต์ของ Zeekr ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Zeekr X
ลุ้นราคากันครับ อ่า โชว์รูมมี สิบหกโชว์รูม
Zeekr ศูนย์เก้า และ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ได้จาก Zeekr House ทั้งหมด สิบหก แห่งทั่วประเทศ และมาถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะครับนั่นก็คือราคาและสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ
อ่ะมาแล้วครับราคาครับ เท่าที่เรารู้ สาม ล้านถึงขึ้นไปมาดูรุ่นนี้
สำหรับผู้ที่จองและอัปโหลด Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า Standard ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านจะได้รับจะได้รับ ประกันภัยชั้นหนึ่ง
อ่ะยัง โอเค
และประกันตัวรถ ห้า ปี หรือแสนห้ากิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ประกันระบบ มอเตอร์ขับเคลื่อนและแบตเตอรี่แรงดันสูง แปด ปี หรือแสนแปดกิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งก่อน แพ็กเกจ Wall Box พร้อมบริการติดตั้งมูลค่าถึง เจ็ดหมื่น บาท Roadside Assistance ห้า ปี Call Center ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สุดท้ายคือ ราคาจำหน่ายของรุ่น Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า
มาลุ้นครับ
Standard สำหรับราคาจำหน่ายของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า Standard จะอยู่ที่
ป๊าบ มา
อะไรดี
เฮ้ย
สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ล้าน ว้าว
และทั้งหมดนี้ก็คือ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า รุ่น Standard The Premium Mobility เอ็ม พี วี
ราคาดีมากสองสามเก้าเก้า
ที่จะมาสร้างบรรทัดใหม่
ตายแล้ว
สำหรับตลาดรถ เอ็ม พี วี สูงหรู
Xpeng เอ็กซ์เก้า
ในตลาดประเทศไทย New Standard New Luxury New Performance Experience all at once Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า
สู้ๆ
Every Journey Shines ขอบคุณครับ
ว้าว
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ Thank you so so much Mister Alex
เอา แล้วครับราคาดุเดือดนะครับราคาดุเดือดเป็นไงบ้างทุกคน
ต้องบอกว่านี่แหละครับเป็นยังไงบ้างครับ ตื่นเต้นมากเลย Wow, I have to say that I'm so excited because of the price so so good
ถือว่าเป็นราคาที่เป็นรถเอ็ม พีวี หรูที่จับจองได้ง่ายเลยนะครับโอ้โห
ก็อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าราคา ดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาย้ำอีกสักรอบนึงกันดีกว่านะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้
อ่าขอบคุณเพื่อนๆนะทักมาได้เลยนะครับใครชมจากทาง TikTok นะทักมา
คุณจะได้อะไรกันไปบ้างกับราคาสองล้านสามแสนกว่าเท่านั้นนะครับอย่างแรกเลย
อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีก
นี่คือในรุ่นย่อยใหม่คือ Standard นะครับ Every Journey Shines นะครับก็เป็นนวัตกรรมไฟฟ้าจาก Zeekr นั่นเองนะครับ เป็นการผสมผสานทั้งความพรีเมียม ความหรูหรา
โอ้ราคา
เทคโนโลยีและที่สำคัญนะครับในเรื่องของความปลอดภัย
ราคาดีเลยนะครับคู่แข่งราคาสองล้านสาม
ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมีโอกาสได้ไปลองนั่งมาแล้ว
เอ็มพีวีก็จะมีในตัวของ Xpeng เอ็กซ์เก้านะครับ
นุ่มมากนะครับ หลายคนก็อาจจะมีรถด้วยหลายคันแต่พอมาสุดท้ายมาได้ลองปุ๊บจบที่คันนี้หมดเลยนะฮะที่สำคัญ
ที่ราคาก็ จะป้วนเปี้ยนกันอยู่ที่ประมาณสักสองล้าน สี่สองล้านเจ็ด ใช่ไหมครับ
ตอนนี้พอเห็นราคา
แต่ตอนนี้มาเจอสองล้านสามเก้า
สำหรับรุ่น Standard ออกมาแล้วเชื่อเลยว่าจะเข้าไปอยู่ในบ้านของใครหลายๆคนเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีพลังนะครับมอเตอร์สองร้อยห้าสิบกิโลวัตต์
ของตัวศูนย์ศูนย์เก้ารับรองครับ เราจะเห็นไอ้หน้าตาแบบนี้วิ่งในถนนประเทศไทยเราเกลื่อนอีกแล้วนะครับ แล้ว Denza ดีเก้าไปอยู่ไหนดีครับเนี่ยตอนนี้นะครับแต่แน่นอนในตลาดเอ็ม
พร้อมกับแรงม้าสามร้อย ห้าสิบห้าแรงม้า ผมว่าได้ไฟปุ๊บใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในเมืองเนี่ยแค่นี้ก็เหลือๆ
พีวีไฟฟ้านะครับเอ็มจีเขาก็ เอาปรับราคาลงมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งสามเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ ลงมาแล้วนะครับ คราวนี้ Zeekr ก็เห็นแล้วนะครับว่าปรับราคาลงมาแล้วเช่นกัน แต่ว่าจะลงมาได้ขนาดไหนนะครับ ในตัวขับเคลื่อน All Wheel Drive จะลดมาเมื่อไหร่อ่ะลุ้นกันเผื่อใครอยากได้ All Wheel Drive นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบว่าขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ สามร้อย ม้า และวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อย โล นี่เลยครับ ศูนย์ศูนย์เก้า Standrd ห้ามพลาด โอ้โห ใครที่เข้ามาชมที่หลังเป็นไงบ้างครับ เจอเข้าไปกับในราคาที่ถือว่าว้าวมากนะ ว้าวมากๆนะครับ และแน่นอนครับวิ่งได้ไกล เจ็ดร้อย โล นี่คือโคตรคุ้มนะครับ แล้วก็ในเรื่องของออปชันภายใน ฟังก์ชันภายในก็ให้มาครบไม่มีตัดนะครับ หน้าจอ สิบเจ็ด นิ้ว โอ แอล อี ดี หน้าจอ สิบห้า นิ้วก็ด้านหน้าเป็น โอ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ทัชสกรีนได้ง่ายนะครับ โอ้โห และระบบความปลอดภัยก็ให้มาครบถ้วนนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี สาม แถว เจ็ด ที่นั่งที่น่าสนใจในตลาดณตอนนี้เราก็จะมีเรื่องไลฟ์กันอีกแล้วนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะดูไลฟ์ เจ ห้า อี วี ก็คืนนี้ครับ คืนนี้เราจะพาทุกคนมาไลฟ์สดรอบคันกับในตัว เจ ห้า อี วี กันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเราจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ห้ามพลาดใครที่ จะถามอยากสนใจก็คืนนี้เจอกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ชมย้อนหลังอย่างเดียวเท่านั้นจะไม่ได้ถามตอบ คิว แอนด์ เอ กับเราสดๆนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้ก็ในงานก็บรรยากาศเปิดตัวเปิดราคาก็น่าจะประมาณนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นไงกับราคาของ ศูนย์ศูนย์เก้า Standrd เพียงแค่ สองล้านสามเก้า โอ้โห work ไม่ work ก็คอมเมนต์กันมานะครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า ไลฟ์สดหน้านะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ